ทำงานยุ่งทั้งวันแต่ทำไมดูเหมือนไม่ได้งานเป็นชิ้นเป็นอันเลย เคยถามตัวเองด้วยประโยคนี้ไหมคะ ตื่นเช้ามาก็ยุ่ง ตอบไลน์ก็ยุ่ง ประชุมก็ยุ่ง แต่พอกลับถึงบ้าน เรารู้สึกว่าว่างเปล่า เหมือนวันนี้เราไม่ได้ก้าวหน้าไปไหนเลย ถ้ารู้สึกแบบนี้อยากบอกว่าเราไม่ได้ขี้เกียจนะคะ และเราก็ไม่ได้ไร้ความสามารถด้วยค่ะ แต่เรากำลังติดอยู่ในกับดักที่น่ากลัวที่สุดของโลกการทำงานยุคใหม่ กับดักที่หลอกให้เราเชื่อว่าความยุ่งมีค่าเท่ากับความสำเร็จ productivity ค่ะ วันนี้ยุงจะพาเรามาถอดรหัสวิธีกู้คืนเวลาและสมองของเรากลับคืนมานะคะ จากหนังสือระดับตำนานที่ชื่อว่า Deep Work ของศาสตราจารย์ Cal Newport ค่ะ หนังสือเล่มนี้บอกความจริงที่น่าตกใจค่ะว่า ในขณะที่โลกของเราเต็มไปด้วยเทคโนโลยีและสิ่งรบกวน คนที่มีสมาธิกำลังจะกลายเป็นผู้ชนะที่ทิ้งห่างคนอื่นแบบไม่เห็นฝุ่นค่ะ
Mentor's Bites by Yoong.
สวัสดีค่ะยุงนะคะ และนี่คือ Mentor's Bites by Yoong ถอดรหัส Mentor ระดับโลกค่ะ ก่อนอื่นยุงอยากพาทุกคนเนี่ยมาทำความเข้าใจนิยามสำคัญที่สุดของ Cal Newport นะคะ เขาบอกว่าการทำงานบนโลกนี้เนี่ยแบ่งออกเป็น 2 ประเภทค่ะ ถ้าเราแยกไม่ออกเราก็จะเหนื่อยฟรีไปตลอดชีวิตเลยค่ะ ประเภทที่ 1 คือ shallow work นะคะ งานที่ตื้นเขินค่ะ งานพวกนี้เนี่ยเช่น งานธุรการ งานตอบแชท งานเช็คอีเมล หรืองานประชุมที่ไม่มีวาระชัดเจน มันคืองานที่ทำได้ง่ายๆ แม้ในขณะที่เรากำลังใจลอยค่ะ ปัญหาคืองานพวกนี้มันหลอกตานะคะ มันทำให้เรารู้สึกดี ได้ขีดฆ่าสิ่งที่ต้องทำทิ้งไปทีละข้อ แต่มันไม่ได้สร้างมูลค่า หรือความก้าวหน้าจริงๆ ให้กับชีวิตเราเลยค่ะ ส่วนประเภทที่ 2 คือสิ่งที่หนังสือเล่มนี้ให้ความสำคัญก็คือ Deep Work ค่ะ การทำงานเชิงลึก มันคือกิจกรรมที่ต้องใช้สมาธิขั้นสูงสุด ต้องโฟกัสแบบไร้สิ่งรบกวนนะคะ เพื่อรีดเค้นความสามารถทางสมองของเราออกมาให้ถึงที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนกลยุทธ์ การเรียนทักษะใหม่ หรือการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอก Cal Newport ได้ให้คำนิยามถึงความสำคัญของเรื่องนี้ไว้อย่างทรงพลังมากค่ะ Deep work is a superpower of the 21st century. การทำงานเชิงลึก Deep Work นะคะ คือพลังวิเศษแห่งศตวรรษที่ 21 ลองจินตนาการดูนะคะ ในยุคที่คนทั้งโลกเนี่ยสมาธิสั้น เช็คมือถือทุกๆ 5 นาที เราเป็นคนส่วนน้อยที่สามารถนั่งลงและโฟกัสกับงานยากๆ ต่อเนื่องได้ 3-4 ชั่วโมง ผลงานที่เราสร้างออกมาจะมีคุณภาพในระดับที่คนอื่นทำตามไม่ได้แน่นอนค่ะ หลายคนอาจจะคิดแย้งในใจว่าก็งานมันยุ่งนี่นา ฉันต้อง multitask นะคะทำหลายอย่างพร้อมๆกัน ไม่งั้นงานไม่เดิน เดี๋ยวตอบไลน์แป๊บหนึ่งแล้วกลับมาทำงานต่อไม่เห็นเป็นไรเลยนะคะ Cal Newport เตือนไว้ชัดเจนเลยค่ะว่านั่นคือหายนะของสมองนะคะ เพราะสมองของเราไม่ได้ทำงานเหมือนสวิตช์ไฟที่จะเปิดปิดปุ๊บปั๊บได้ทันทีค่ะ เขาอธิบายด้วยแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า Attention Residue หรือแปลเป็นไทยว่าความสนใจที่ค้างคา สมองทำงานแบบนี้นะคะ สมมุติว่าเรากำลังโฟกัสงาน A อยู่ แล้วจู่ๆเราแวะไปตอบไลน์ B แค่ 30 วินาที พอเราวางมือถือกลับมาทำงาน A ต่อ สมองของเรายังคงมีความสนใจของงาน B ที่ค้างคาอยู่ในหัว นักวิจัยพบว่าต้องใช้เวลาถึง 20 กว่านาทีเลยนะคะ กว่าสิ่งที่ค้างคานี้จะหายไป ลองคิดดูสิคะถ้าเราเช็คมือถือทุกๆ 15 นาที แปลว่าวันนั้นทั้งวันสมองของเราไม่เคยได้ทำงานเต็มประสิทธิภาพเลย แม้แต่วินาทีเดียวค่ะ นี่คือสาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกสมองล้า และหมดไฟทั้งที่งานชิ้นใหญ่ยังไม่เสร็จนั่นเองค่ะ ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมคะ แต่ข่าวดีก็คือว่าทักษะนี้ฝึกฝนได้ วันนี้ขอสรุป 3 เทคนิคสำคัญจาก Deep Work นะคะ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยกู้คืนสมาธิกลับมาได้ทันทีค่ะ ข้อที่ 1 เลิกใช้ To Do List นะคะ แล้วใช้ Time Blocking แทนค่ะ Cal Newport แนะนำให้เราเลิกทำงานตามยถากรรมนะคะ แต่ให้กางปฏิทินออกมาแล้วก็บล็อกเวลาลงไปเลย เหมือนกับการจองห้องประชุม เช่น 9 โมงถึง 11 โมง คือช่วง Deep Work ห้ามใครรบกวน ส่วนการตอบไลน์ตอบอีเมลให้รวบยอดไปทำในช่วงบ่าย หรือช่วงที่เรากำหนดไว้แล้วว่าเป็น Shallow Work ค่ะ วิธีนี้จะช่วยให้เราเป็นนายของเวลา ไม่ใช่ทาสของการแจ้งเตือนค่ะ ข้อที่ 2 ฝึกโอบกอดความเบื่อ ข้อนี้สำคัญมากค่ะ ถ้าเราอยากกล้ามใหญ่เราก็ต้องยกเวท ถ้าอยากสมองดีเราต้องฝึกทนความเบื่อค่ะ ทดลองวิธีนี้กันนะคะ ครั้งต่อไปที่รอลิฟต์รอรถติด หรือรออาหาร ลองฝึกไม่หยิบมือถือดูนะคะ ปล่อยให้สมองได้ว่างบ้าง ฝึกให้มันคุ้นชินกับความเงียบ เพื่อสร้างกล้ามเนื้อสมาธิให้แข็งแรง พร้อมสำหรับงานยากๆค่ะ ข้อที่ 3 พิธีกรรมปิดสวิตช์ Deep Work ต้องแลกมาด้วยพลังงานสมองมหาศาล ดังนั้นการพักผ่อนคือหัวใจสำคัญค่ะ Cal Newport ย้ำว่าเมื่องานจบต้องจบจริงๆค่ะ ก่อนกลับบ้านทุกวันให้เราจดแผนสำหรับวันพรุ่งนี้ให้เสร็จ แล้วบอกตัวเองว่าเลิกงานแล้ว เลิกงานก็คือเลิกงาน หลังจากนั้นห้ามแตะงานอีก ไปดูหนังไปออกกำลังกายไปใช้ชีวิต เพื่อชาร์จแบตเตอรี่สมองให้เต็ม 100% สำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะ สุดท้ายนี้ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน และทุกคนกำลังวิ่งวุ่นกับการทำ Shallow Work การที่เราเลือกที่จะโฟกัส และสร้างสรรค์งานแบบ Deep Work มันคือการที่เราเลือกเส้นทางของมืออาชีพตัวจริงค่ะ ช่วงแรกมันอาจจะยาก มันอาจจะฝืนความรู้สึก แต่เชื่อเถอะค่ะว่าผลลัพธ์ที่ได้มันคุ้มค่ามหาศาล ไม่ใช่แค่ผลงานที่ดีขึ้น แต่คือความรู้สึกภูมิใจและอิ่มเอมในใจ ที่เราได้ใช้ศักยภาพของความเป็นมนุษย์อย่างเต็มที่จริงๆ ลองเริ่มจากการบล็อกเวลาวันละ 1 ชั่วโมงดูก่อนนะคะ แล้วมาดูกันว่า 1 ชั่วโมงที่ไร้สิ่งรบกวนจะสร้างปาฏิหาริย์อะไรให้งานของเราได้บ้าง ถ้าชอบการถอดรหัสแนวคิดดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ช่อง Mentor's Bites by Yoong ไว้นะคะ ยุงจะนำความรู้จาก mentor ระดับโลกมาเสิร์ฟให้บ่อยๆ เราจะได้พัฒนาตัวเองไปด้วยกันในทุกๆตอนค่ะสำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันที่เราได้ทำงานอย่างลึกซึ้งและมีความสุขนะคะ และพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ
Mentor's Bites by Yoong.